ทุกวันที่ 23 มีนาคมของทุกปีประเทศปากีสถานจะเฉลิมฉลอง วันปากีสถาน หรือ Pakistan Day ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เป็นวันที่ประกาศมติลาฮอร์ในปี 1940 ที่นำไปสู่การก่อตั้งประเทศปากีสถานในที่สุด และหนึ่งในไฮไลท์ที่คนทั้งชาติรอคอยในวันนี้ ก็คือ ขบวนพาเหรดทางทหารแห่งชาติ ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในกรุงอิสลามาบัด ในปี 2026 ขบวนพาเหรดนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยจัดมา กองทัพปากีสถาน ทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศและกองทัพเรือ ได้ร่วมกันแสดงแสนยานุภาพและเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ที่น่าทึ่ง เพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงพลังการป้องกันประเทศที่เติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง เริ่มต้นจากกองทัพบก ปากีสถานอาร์มี่ ที่นำขบวนด้วยยานเกราะรุ่นใหม่ล่าสุด เช่นรถถัง Al-Khalid II ที่ผลิตในประเทศผสมผสานเทคโนโลยีจากจีนและยูเครน เพิ่มความแม่นยำและความเร็วในการยิง รวมถึงระบบควบคุมการรบอัตโนมัติที่ทำให้เป็นหนึ่งในรถถังที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียใต้ ต่อด้วยกองทัพอากาศ ปากีสถาน Air Force ที่สร้างความประทับใจด้วยการบินผาดโผนของ JF-17 Thunder Block III ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่ร่วมพัฒนาโดยปากีสถานและจีน มาพร้อมเรดาร์ AESA และขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ทำให้ปากีสถานมีศักยภาพในการรบทางอากาศในระดับแนวหน้า นอกจากนี้ยังมีการบินร่วมของ F-16 Fighting Falcon Mirage III และชาฮีนที่แสดงถึงพลังแห่งความร่วมมือระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกและตะวันออก กองทัพเรือ ปากีสถานนาวี ก็ไม่น้อยหน้าโดยเผยโฉมเรือดำน้ำรุ่นใหม่จากโครงการ Hangor Class Submarine ที่สร้างความสามารถในการรบใต้น้ำแบบลับสุดยอด รวมถึงการจัดแสดงขีปนาวุธพิสัยไกล Babur Cruise Missile ที่สามารถยิงจากทั้งเรือรบและเรือดำน้ำได้อย่างแม่นยำ ในงานยังมีการแสดงของหน่วยรบพิเศษ SSG Special Service Group ที่โชว์ความพร้อมรบทั้งบนบกและในอากาศ พร้อมเทคโนโลยีไร้คนขับเช่นโดรนโจมตีเบรักและโดรนลาดตระเวนชาปา II ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ขบวนพาเหรดนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงพลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสารถึงโลกว่าปากีสถานกำลังมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศด้วยความสามารถของตนเอง และพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติในทุกสถานการณ์ ปากีสถานได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่เพียงแค่พึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่กำลังสร้างอุตสาหกรรมทางทหารที่เป็นของตัวเองอย่างแท้จริง ตั้งแต่ยานเกราะเครื่องบินรบขีปนาวุธไปจนถึงระบบโดรนอัจฉริยะ นี่คือความภาคภูมิใจของประเทศ ความสามัคคีพลังและเทคโนโลยีที่สะท้อนถึงอนาคตของชาติที่พร้อมยืนหยัดในทุกสมรภูมิ อย่าลืมกดติดตามช่อง Aircraft Update เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์การทดสอบเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก